ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ajarnmaeya 4289 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนตุลาคม คนโสดขอ3ใบนะคะ คนโสด โอ้ย จะได้เจอคู่แท้หรอ หรืออย่างไร เดี๋ยวนะ คนโสด คุณจะ เหมือนจะมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนคุณจะได้เจออ่ะ คืออาจจะเป็นคู่ของคุณคู่แท้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันเหมือนกับว่าคนเนี้ยเหมือนกับว่าที่เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเจอแล้วก็ได้แล้วคุณอาจจะแบบ คุณอาจจะแบบยังลังเลอยู่อะไรเงี้ยนะปัจจุบันอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบ กำลังคิดอยู่ว่าคนนี้ใช่หรือเปล่าคนนี้คือแบบ ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอคำแนะนำจากไพ่แล้วกันนะคะ ใช่คู่หรือเปล่าใช่คู่หรือเปล่าใช่แน่นอนเลย นั่นไง เขาคือคนที่ใช่ของคุณน่ะ เขาค่อนข้างเหมือนเขาดูแลเทคแคร์คุณแบบดีมากเลยนะแล้วก็เขาแบบ เอาใจใส่คุณน่ะเหมือนเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณด้วยอ่ะ เลิศอ่ะอันเนี้ยอ่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวคนมีครู <laughs> ขอ3ใบนะคะ คนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้ยคนมีคู่ทำไมเครียดจังเลยเนี่ย คนมีคู่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างมีความกังวลใจเนาะไม่รู้ว่ากังวลใจอะไรแล้วก็อึดอัด มากมายเลยมีอะไรแบบ โอ้โหมีเรื่องเข้ามาประเดประดังแบบรอบตัวรอบด้านเลยแล้วก็แบบ ยัง อาจจะทะเลาะกันหรอหรือว่ายังไงเนี่ยแบบ อาจจะทะเลาะกันหรือว่าอาจจะมีปัญหากันแล้วยังไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงนะคะขอไพ่แนะนำค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องปรับความเข้าใจกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดปล่อยไว้นานนะมันอาจจะมีปัญหา เข้ามาจริงๆก็ได้ มันอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นปัญหาใหญ่เลยอะ ขออีกได้ไหม คือควรจะแก้ไขอย่างไรได้บ้าง ต้องเข้าหากันนะคะ ต้องเข้าหากัน เพราะไม่อย่างนั้นคือ เรื่องเล็กๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เนาะ แต่ถ้าคุณเข้าหากันพูดคุยกันด้วยดีเนาะ ไม่ใช้อารมณ์อะไรเงี้ย ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้แบบความรุนแรง ไม่ใช้แบบคำหยาบคาย หรือว่าไม่ใช้แบบ ไม่ทำร้ายร่างกายอะไรกันเงี้ย มันก็อาจจะแบบดีขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ คนมีคู่ด้วยเนาะ สำหรับคนวันเสาร์ คงจะเย็นๆนะ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ค่อยๆเจรจานะคะ